9,000 ล้าน โอเค
ใครที่สนใจ ID FIFA Online 4 ID M ล้วน ราคาถูก ทั้งรับซื้อและขายนะครับ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ เพจแอดมินฟินนะครับ มีทั้ง ID FIFA Online 4 และ ID ROV ครับ ยังไงใครสนใจสามารถติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับ กิจกรรมใหม่มาอีกแล้วครับ ชื่อกิจกรรมว่าอะไร Hero Force the Best เหรอ and the Best ไอสัตว์ Force เขียนเป็นเลข4 Hero and the Best ครับเย็ดเข้ใหญ่ฟัดใหญ่ว่ะ สัตว์นี่มันโจเหวินฟ้ามะเนี่ย มึงตั้งชื่อเป็นโจเหวินฟ้าเลยนะเนี่ย อันนี้ผมบอกก่อนว่าเติมไปแล้ว 1,000 แล้วไม่ได้เลือกบวก8นะครับ เลือกเป็น LH บวก5ซึ่งเดี๋ยวได้ใบสุดท้ายปุ๊บมันจะได้ตั๋วใบที่5ปุ๊บมันจะแลกได้ แล้วเดี๋ยวพอแลกเสร็จปุ๊บใบต่อไปผมจะเอาเป็นบวก8 NHD นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือเจ้าของ ID ก็เติมไปแล้ว 1,000 บาทเนาะของก็ยังไม่ได้รับครับ แล้วซึ่งเติมเพิ่มอีก 5,000 บาทครับ ก็รวมกันเป็น 6,000 บาทรัฐบาลไทยครับผม จัดมาครับ 6,000 บาทรัฐบาลไทยครับ โอเค จากที่ผมได้คุยกับหน้าแชทนะครับ หน้าแชทเขาบอกว่าให้กด basic 1กล่องไปเลยครับรัวๆครับ เพราะว่ามันคุ้มกว่าครับ โอ้โห อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้เศษมันหายไปก่อนนะ ผมได้กดทีละ10นะครับ โอเค หุยอันนี้เอฟเฟกต์สวยแน่ ถ้าเกิดไอคอนมา ถ้าเกิดไอคอนมา เอฟเฟกต์สวยแน่ครับ ผมมองว่าอะไรรู้ป่ะ ใบที่5แม่งเป็นทุกครั้งครับ เดี๋ยวใบที่1นะ ได้ง่ายครับ ใบที่5มึงไม่ออกเลย ใบที่5มาก่อนมา จะได้เลือกบวก8สักที โอ้โห โอ้แต่มีแต่การ์ด MOG ว่ะ ผมเพิ่งดูครับ มีแต่การ์ด MOG และการ์ด MOG แม่งโคตรเหี้ยเลยอ่ะ สำหรับผมอะการ์ด MOG แม่งโคตรเหี้ยครับเนี่ยดูดิ ไอ้เหี้ย การ์ด MOG นี่คือเหี้ยสัตว์ครับ โอ้โห ไป เอาหน่อย โอ้โห เย็ดกระเบื้อง อ่ะ โอ้โห ระยำแล้วครับ โอ้โห หนักแล้วครับ มาเถอะใบที่5มันจบๆไปก่อน ให้มันจบๆไปก่อนนะครับ โอ้โห ทุกคน MOG ก็มีแต่เหี้ยๆครับ ผมพูดเลย เกียรกรรมนี้กูต้องคิดใหม่ทำใหม่แล้วเนี่ย โอ้โห แล้วช่วงหลังนะ ผมบอกนะ ช่วงหลังนะ เปิดมาไม่เคยได้ไอคอนนะ ช่วงหลังเปิดมาไม่เคยได้ไอคอนนะครับ โอ้โห รัวๆไปแล้วกันครับ รัวๆไปแล้วกันครับ เนาะ อ้าว ไอ้เหี้ยได้จากอันนี้เลย ไอ้ใบนี้สรุปไม่ได้ ได้จากตรง <laughs> โอ้ ขอ20ขอไม่เปิดนะครับ เพราะว่าหลายๆคนในหน้าแชทบอกว่าห่วยมากครับ โอเค โอ้โห โอ้โห แห้งครับตอนนี้คือแห้งครับ แห้งแกลกครับตอนนี้ โอเค โอ้โหไปที่5ครับนี่ขนาดแค่2ดาวนะเนี่ย โอ้โหทุกคน เหี้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โหอ่ะมาลองสักตั้งนี้อ่ะ20เหรียญ กล่องสวยปะ โอเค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  โอเคครับได้แล้วนะครับ ต่อไปครับอย่างที่ผมได้คุยทุกคนครับเอา NHD ครับบวก8 NHD ครับซึ่งใช้อีก5ตั๋ว ถูกไหมผมต้องได้อีก5ตั๋วครับตั๋วที่6ถึง10โอเคตั๋วแรกมาง่ายอยู่แล้วครับตั๋วแรกยังไงก็มาครับ อ่ะเห็นปะ ตั๋วแรกมาง่ายเหมือนวางยาครับทุกคนเหมือนวางยาพอตั๋วที่10นะโอ้โหลากเลือด โอเคมา2นะ มา2เลยนะคือเหมือนโดนวางยาครับคือแรกๆนี่มา1มา2ครับเดี๋ยวพอเหรียญที่5นะโอ้โหสักกะหมา เหรียญที่4ก็เริ่มแล้วครับ เหรียญที่4ก็เริ่มเย้าแย่แล้วครับ เหรียญที่4ก็เริ่มเย้าแย่แล้ว โอ้โหเย้าแย่แล้วเหรียญที่4ไปขอ20ทีนึง ไอคอนมึงมาจากสักใบได้ไหม100M 4ใบก็โอเคนะเมื่อกี้ แต่มันไม่ได้การ์ดขยะไงเปิดอันนี้หวังการ์ดขยะไปด้วยโอ้โห 500M โอเค แต่ตอนนี้ผม คือสิ่งที่ผมกลัวคืออะไรผมกลัวไม่ได้บวก8ไง คือเหลืออีก 2,000 แล้วอะผมมองว่าไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะใบสุดท้ายแม่งออกยากไอ้เหี้ย คือละการ์ดอะที่ได้อะกันหลัวทั้งนั้นเลยครับการ์ดที่ได้นี่คือกันหลัวทั้งนั้นนะครับเท่าที่สังเกตนะครับกันหลัวหมดเลยครับเนี่ย MOG เนี่ยมีแต่ LH เนี่ยที่ได้อยู่ครับ โอ้โห เกม FIFA ออนไลน์4ประเทศอะไรเป็นคนทำครับเกาหลีครับ Nexon ครับ Nexon เกาหลีเป็นผู้ผลิตอะครับเขาเรียกอะไรเป็นคน develop มันขึ้นมา โอ้โห ไอคอนมาหน่อยได้ไหมอยากเห็นเอฟเฟกต์ไอคอนอะไอคอนจ๋า refresh หนึ่งที ไอคอนจ๋าหนีคาบโอ้โห ไม่ได้เหรอ โอ้โหไอคอนมายากเกินเดี๋ยวผมขอรับตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ มา ไปใบหนึ่งก่อนใบหนึ่งก่อน ใบหนึ่งก่อน โอ้โห ผัดยี่เลยผัดยี่เลยผัดยี่ต่อเลย ยี่เผื่อจะมาสักใบหนึ่ง โอ้โหก็ไม่มาครับยี่นี่ดูเหี้ยกว่า10นะเอาจริงๆนะ โอ้โหยี่ไป2ก็ยังไม่มาครับผมว่าไม่เกี่ยวแล้วล่ะ เลทมันน่าจะออกยากจริงๆครับ โอ้โห มันน่าจะออกยากจริงๆครับเลท โอ้โห ไอ้เหี้ยเหลือ1,000ผมว่าไม่ได้ว่ะบวก8อะได้ยากครับนี่ขนาด 2.5 ดาวนะความยากคือ 2.5 ดาวนะบวก8อะไอคอนนี่5ดาวนะกูคงไม่ได้อะไอ้เหี้ย เกินไปว่ะ เกินไปว่ะทำอย่างนี้มันเกินกันไปว่ะ ทุกคน โอ้โหเกินไปว่ะไอ้เหี้ย ใบสี่ยังไม่มาเลยครับ โอ้โห หนักแล้ว 6,000 บาทรัฐบาลไทย 6,000 บาทรัฐบาลไทย มีคนบอกกดทีละหนึ่งมันมาง่ายกว่าอ่ะเดี๋ยวผมลองกดทีละหนึ่งสัก10 ครั้งนะ เดี๋ยวดูดิจะมาไหม เดี๋ยวกอเร็วๆเลยอ่ะทีละหนึ่งทีละ10 ครั้งโอมครับโอมจะเติมเพิ่มไหมเดี๋ยวถามก่อนโอมอยู่ในแชทปะโอมจะเติมเพิ่มปะ เผื่อแบบจะได้เติมเข้ามาเลยได้จัดไปเลยรวดเดียวคลิปเดียวไปเลยรวดเดียว อยู่ไหมโอม โอ้โหเนี่ยหนึ่งก็ไม่ได้อยู่ดีครับ ผมว่าไม่เกี่ยวอ่ะใบที่สี่ยังไม่มาเลย เขาลืมใส่ใบให้กูหรือเปล่าเนี่ยลืมใส่การ์ดให้ผมหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้โหผมแห้งเลยว่ะ คือจริงๆแล้วแบบ ไอ้แค่นี้เงิน 6,000 บาทนะเว้ย เงิน 6,000 บาทนะเว้ย เงิน 6,000 บาทยังไม่มาเลยนะเว้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย มาเหอะ ไม่มาว่ะทุกคน เฮ้ย โอเค ไม่มา ใบที่สี่ โอ้ ทุกคนครับใบที่สี่ยังไม่มาเลยครับกูไม่ต้องหวังแล้วไอ้เหี้ยบวก8เนี่ย นี่ 6,000 บาทนะเว้ย ควยเฮ้ย ควยเอ้ย ทุกคน โอ้ควยเอ้ยต้องเติมกี่หมื่นเนี่ยและการ์ดก็ไม่คุ้มอยู่แล้ว ไอคอนก็ไม่มา โอเค ไอ้เหี้ยแม่งได้กัน38ใบมึงแลกเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย เนี่ยมันได้กัน38ใบ29ใบแล้วมึงแลกอันไหนกันวะเนี่ย โอเคไปเดี๋ยวไปดูการ์ดกันครับไปเปิดการ์ดกันครับโอเคครับมาหลังจากรับของเรียบร้อยแล้วจากที่เปิดครับเงิน M ผมอยู่3980นะครับเรามาลองดูกันครับว่าเงิน M จะได้เยอะไหมจากกิจกรรมนี้นะการ์ดอะดูห่วยนะเดี๋ยวขอดูเงิน M ครับ เฮ้ย 6,000 บาทได้ 12,000M ครับ 12,000M ยังไม่รวมการ์ดนะครับ 12,000M ครับทุกคนยังไม่รวมการ์ดครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าการ์ดจะเป็นไงมาแก้ตัวบวก8ให้กูหน่อย โอ้โห โอ้โหไอเย็ดกระเบื้อง โอ้โหแพทริกครับ มา เปิดไปเลยครับ ผมไม่รู้ว่า MOG แม่งจะห่วยไหม แจกจังเลย MOG เนี่ย เฮ้ย เยมัน ข้ามไปเลยครับ ไม่ต้องดูเนาะไก่ๆทั้งนั้นครับ ไก่ๆทั้งนั้นครับ โอเค ก็ลองพิจารณาดูกันเองแล้วกันครับว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือไม่คุ้มนะครับพิจารณากันเองดีกว่าครับผมขอไม่พูดเลยดีกว่าครับเดี๋ยวบางคนก็บอกว่าคุ้มแล้วบางคนก็บอกไม่คุ้มเดี๋ยวพอพูดว่าโอเคบางคนก็บอกโอเคเหี้ยอะไรบางคนพูดว่าไม่คุ้มบางคนด่ากูโลภอีกอ้าวจบไม่พูดครับ โอเคลูกากู เนาะลองดูกันเองครับไม่พูดแล้วกันครับว่าคุ้มไม่คุ้มครับดูเอาครับ ดูเอาดีกว่าครับดูเอานะ ผมขอเปิดการ์ด94แล้วกันครับ ปึ้ง ได้คอสตา MOG มาจบ MOG ก็เหี้ยแล้ว เฮ้ยไลท์ซิกว่ะ CAM โอ้โห พันล้านโอเค มันโอเคจริงเหรอวะ มันโอเคจริงๆเหรอวะพันล้านเนี่ย มันโอเคเหรอวะ ไป จัดเถอะ เงินน่ะคุ้มพี่แต่การ์ดไม่คุ้ม ก็พิจารณากันเอาเองครับว่าคุ้มไหมเงิน M ได้มาเมื่อกี้บอกไปเท่าไหร่เนี่ย12,000ป่ะ แล้วก็การ์ดเดี๋ยวลองดูครับว่าผมจะเปิดได้คุ้มไหมครับแต่เท่าที่ดูนะการ์ดมันก็เหี้ยๆครับ การ์ดก็เหี้ยๆครับ การ์ดก็ดูแบบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ โอเค อันนี้ในมุมมองผมนะการ์ดดูไม่ค่อยคุ้มครับแต่ถ้าเกิดบางคนคิดว่าคุ้มแล้วก็อาจจะคุ้มก็ได้ เจ็ดเคกิจกรรมนี้ครับบวก8ยังไม่ได้เอ้ยสเตอร์ลิง สเตอร์ลิง เดี๋ยวคนด่าเรียกลิงเอาไปปีนมะพร้าวหรือเปล่าโอ้สเตอร์ลิง 1,200 เองอะ นึกว่าแพงกว่านี้ครับสเตอร์ลิงครับ ไป เนี่ยมันไม่มีการ์ดจังๆเลยเว้ย โอ้โหไป ไลอันบาเบล เนี่ยมันไม่มีการ์ดจังๆเลยมันมีแต่การ์ดกากๆเอาไว้เป็นอะไหล่ตีบวกครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมลองเปิดนี่นะผมเปิด10ใบเลยครับ ผมว่าก็ได้ไม่ค่อยดีครับเปิด10ใบไปเลยครับเฮ้ย ซัวเรสไม่ใช่เม็กซิโก โอ้ ไม่รู้จักครับ อย่างที่ผมบอกครับ 10M ครับ ได้แต่การ์ดแบบอะไหล่ตีบวกอะครับทุกคน เนี่ยฮะ ผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะ ที่โดอ้วน จะต้องแผงฤทธิ์นะครับ โดอ้วนเองจะต้องแผงฤทธิ์แล้ว เบอร์1ไม่ใช่โดอ้วน เยมันเหรอ โคเซ่เหรอ เฮ้ยแพงวะ 3,800 เฮ้ย โอเคปะวะ เปิดดาบ50ได้ 3,800 ทุกคนครับ ผมว่าเอาเป็นมาตรฐานแล้วกัน 3,800 880 เนี่ย เอาเป็นมาตรฐานครับ เอาเป็นมาตรฐาน คือตอนแรกกะจะใช้พระครับ แต่ว่าไม่ต้องครับ ไม่ต้องถึงมือพระหรอกครับ การเที่ยขนาดนี้พระก็ช่วยไม่ได้ครับ ไปครับ 6,000 บาทรัฐบาลจีน เฮ้ย ใครวะ อิตาลีเหรอ ตัวเหี้ยนะอิตาลีเหรอ โอ้ เหี้ยทั้งนั้นครับ อิตาลี เหี้ยทั้งนั้นครับ อิตาลี ผมบอกเลยครับ แล้วมันก็เหี้ยจริงครับ ไปตัว โอ้โหเบอร์2 ปัปเป้ปะ อองลี 9,000 ล้าน โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอเคนะ อองลีอ่ะโอเคนะ อองลีโอเคนะ ไม่ใช่ว่าโดยรวมโอเคนะ อองลีเนี่ยโอเคนะ 10,000เนี่ย 10,000 M เนี่ย 9,500 เนี่ย อองลีเนี่ยโอเค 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 ไอ้เหี้ยไม่เจ๊งแล้ว โอเคครับ 6,000 บาท นี่ครับมา สรุปกันครับ 6,000 บาท เป็นยังไงกันบ้าง เงิน M ตีไปประมาณ 12,400 ป่ะ 12,400 เนาะ นักเตะ โอ้โห นี่ครับ นักเตะตีไปประมาณ 12,000 13,000 นักเตะมันต้องหักภาษีเนาะ แต่เงิน M ก็ 6,000 M ก็ตกประมาณ 20,000 M นิดๆครับ ก็ลองพิจารณากันเองครับ ผมไม่บอกแล้วกันว่ามันคุ้มไม่คุ้มนะ เพราะบางทีผมบอกคุ้ม บางคนบอกไม่คุ้ม บางทีผมบอกไม่คุ้ม บางคนด่าผมโลภ ก็ พิจารณากันเองครับ ผมว่า 6,000 บาทนี้กิจกรรมใหม่นี้เนาะ ได้ประมาณ 20,000 ล้าน ก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนจบครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ